สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านมีโปรดีๆใหม่ๆมาจัดหนักจัดเต็มให้ลูกค้าอีกแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าตัสมากเลยค่ะ เพราะว่าน้องเขานะคะเป็นชุดห้องนอนที่มีฟังก์ชันและดีไซน์ไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครจ้า เรามาดูในส่วนของเตียงกันนะคะ เตียงน้องเขานะคะจะมีขนาดอยู่ที่ หก ฟุตนะคะ หัวเตียงออกแบบดีไซน์ทันสมัยไม่เหมือนใครค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ น้องเขาจะมีความกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะคะ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนค่ะ ตู้รุ่นนี้เน้นแขวนเสื้อผ้านะคะ สีของเขานะคะจะตัดเป็นเฉดสีน้ำตาลอ่อนนะคะ เพื่อให้ห้องดูโปร่งโล่งสบายมากขึ้นค่ะ และมาพร้อมกับโต๊ะแป้งเก๋ๆให้อีกหนึ่งตัวนะคะ ราคาปกติชุดนี้นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ วันนี้ทางร้านจัดโปรให้ลูกค้าพิเศษเหลือเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ยังไม่พอนะคะ เรายังมีที่นอนสปริง หก ฟุตแถมให้อีกหนึ่งผืนค่ะ ตามด้วยหมอนใบใหญ่ๆให้อีกสองใบค่ะ และพิเศษไปกว่านั้นนะคะ ร้านเรายังให้ชุดผ้าห่มให้อีกหนึ่งชุดจุกๆไปเลยจ้า เข็นกลับบ้านแบบว่าวุ่นไปเลยจ้า ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สอบถามกับแอดมินเราได้นะคะ หรือเข้ามาชมสินค้าที่ร้านได้ค่ะ ทางร้านยินดีบริการจัดส่งฟรีทั่วทุกอำเภอในจังหวัดนครพนม แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามเพจค่ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ